แชร์ในเด้อ นะครับงวดนี้อย่าลืมเด้อซื้ออะไรก็ได้ขอให้จ่ายงวดเดิมก่อนนะครับ มาใหม่เลยเด้ หนึ่งมีนาซื้ออะไรก็ได้ขอให้จ่ายงวดเดิมก่อนนะครับ สองงวดเหรอเด้อพี่น้องเขาไม่ให้เส้นเหรอเด้อ เออ บ่แม่นงวดซ้นงวดเด้เออ <laughs> ขอให้ขอให้มีเงินนำ นะครับก็ เลขงวดเมื่อกี้นะครับก็ตามที่ว่านะไว้เบื้องไลฟ์สดผมบอกว่าบ่ต้องหนัก หนึ่งกุมภาแต่หนึ่งมีหน้าหนักได้เลยนะครับเนาะอ่าผมก็จะ ช่วงเมื่อกี้ผมว่าเป็นตัวของเจ้าของมาสองงวดแล้วเพราะว่าหยังคนเนี่ยมากว่าเวลาผมบอกด้วยความมั่นใจว่ามาแน่นอนจังสั้นจังสี่อย่างเนี่ยคนกับว่ามึงคือขี่โม่ขี่คุยเนี่ยผมก็เลยลดท่าทางผมลงงวดเมื่อกี้ผมก็เลยเอ้า เออน่าจะมาแล้วครับผมก็ว่าแบบด้วยความที่บ่หนักแน่นเลยนะครับเพราะว่าสิบเจ็ดมกราเนี่ยเลขที่ออกเก้าเจ็ดเก้านะไปเบิ้งผมเบานะผมบอกว่าอย่างไรในคลิปนั้นผมบอกว่าปีนี้เป็นปีของปูเลขมงคลก็คือเลขเก้าเลขบริวารก็คือเจ็ด เก้าเจ็ดเก้าเป็นบ่ปีนี้เก้าเจ็ดผมคิดว่ามาแน่นอนนี่คือผมเอาสิละคนคนก็เลยหาว่าผมเนี่ย บางนี่คือขี่คุยขี่อวยเจ้าของแท้นะครับที่จริงมันว่าแมนมันเป็น acting ของผมมันเป็นความมั่นใจที่เฮาซื้อออกมา พองวดเมื่อกี้คนวางสิผมก็เลยลดลงผมก็ว่าเบายังหลายผมก็เบาธรรมดาผมบัดนี้นะครับกับบัดนี้บ่สนแล้ว เพราะว่าคนนี่บ่มาเข้าแมนเฮาสิ เว้าดีลงมันก็ด่าผมคือเก่าแม่เออมันก็ด่าผมอีกแหละเอาเอากูคือเว้าดีขึ้นอยู่วะนะครับ ก็แล้วแต่เลยบัดที่นี่ผมก็จะเป็นตัวของตัวผมไผมักก็เบิ่งบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งกันเนาะนะครับบ่มีหยังหลาย คือจังว่าครับคนก็มักมาเม่นว่า อ่าถ้ามึงรู้ทำไมมึงไม่ซื้อเองแล้วรวยไปเลยกะแมนครับแต่ผมรู้ผมก็จะซื้อเองเราเงินมาแจกคือจังว่านะครับเนาะเพราะเฮากับบ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นหยังก็เป็นแค่แนวทางก็ใช้สติเอานะครับเนาะเลขนะครับตอนนี้สถิติมันไปที่สิบหกงวดเข้าสิบสาม นะดับแนวไปสามงวดแล้วแต่งวดเมื่อกี้น่ะต้องขอโทษทุกคน ตอนแรกอ่ะผมเลือกสามนะครับที่ผมเขียนออกไปนะ แล้วก็มันหลุดไปผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นหกเออเรียบร้อยสามเด้งบนล่างเลยอย่าจื้อว่านอนกับบ่หลับนะครับก็บ่เป็นหยังมันผ่านไปแล้วบัดที่นี้งวด งวดหน้านี่ก็คือจังผมบอกละซื้ออีหยังก็สร้างให้ใส่หนีงวดเก่าก่อนนะครับอืม เพราะว่า สองงวดแล้วได้เฮาแปดนี่ก็เข้าป่าแต่ว่าก็ดีผมคิดว่าจังซี่งวดนี้เขาก็จะบ่อั้นแล้วนะครับแม่นผมเป็นเจ้ามือผมจะบ่อั้นเด้มันหลุดสองงวดแล้วนะครับเนาะ นี่นางลำจะ ภาคใต้บ่เนี่ยครับ
ติดตามตลอดเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ โอ้ช่วงนี้อาจารย์บ่อยากออกโซ่โตปานใดได้ถึกตะดาครับ เฮ้ย TikTok นี่ตอนนี้ผมลบแอปทิ้งอยู่นะเออ อันเบ้าหยังขึ้นมันก็ด่าปั๊บช่องปลอมเอาไปลงมันด่าตั้งแต่ผู้แรกฮอดผู้ที่พันเนาะครับมันมีคนให้กำลังใจเลย <laughs> นะครับเออ อ่าแต่ว่าก็เรื่องของเขาเขาเฮ็ดบ่ได้ก็ธรรมดาครับคนก็ต้องด่านะครับเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดแหละนะครับแต่กับใครเนี่ยตายทุกสำนักงวดนี้เออมันก็เลยมีหมู่ถือด่านำนะครับ อ๋อไม่ลาวผมลาวไอ้นอยเมื่อวาน โลโลนอยเมื่อวานสามตัวแตกนะครับไม่บดีไปไหนไอ้ เช็คนะ อ่ะนอยเมื่อวานสามตัวแตกนะครับเนาะสองเก้าสี่ แล้วก็มือก้อน สี่หกหกสี่เม็ดเดียวนะครับ แล้วก็เล่าเก้าศูนย์ ช่วงนี้นอยเราเราถือว่ามาแล้วก็ผมได้ขึ้นแหละมือว่านผมห้องเกือบไตนะครับสองเก้าสี่มือก้อนเนี่ยให้สี่หกมันออก สี่หกเลยปกติแล้วก็ มือวานสองเก้าสี่เนาะผมให้เนาะครับเนาะสองเก้าสามสองเก้าสี่บ่บัดนี้ผมกับน้านอนอยู่หนาปูตะไคร้เบื้องไล่สดผมห้องค่าไล่เลยมือวานนะครับ ไอ้ที่คุ้มกล่องเลยว่าอาจารย์ สองเก้าสี่ว้ายแล้วผมก็ เออผมจำได้ว่าผมซื้อร้อยหนึ่งมันก็ได้เงินแสนหนึ่งเนาะนะครับเออ บัดนี้นี่ห้องไว้อย่างนี้ ตัวกูว่าว่ะเออเพราะว่าเขามักอ่ำนะครับก็เปิดเบิ้งกับแมนก็เลยห้องเกือบตาย นะครับ ห้องว่าแต่ละกะเล่าเมื่อนั้นกับเก้าศูนย์ก็วันนี้เดี๋ยวแจกลาวเลยลาวไว้ซื้อพรุ่งนี้แล้วก็นอยนะครับเอาปากกากระดาษขึ้นมาเลยเอาน้อยก่อนเลยมันสิเหมือนเวลานะครับ อืม ผมมาแล้ว เอ้า ผมหัวก็เห็นขอความเจ้าขั้นดำมาขี้ได้เลย นี่แหละไอ้เราคุ้มกล้องอยู่มือวานสองเก้าสี่อาจารย์ผมนอนหลับอยู่ครับผมนอนให้คนผมไล่สดนอนหลับให้คนเบิ่งมือวาน <laughs> ผมบ่มีแนวเหตุครับ เดี๋ยวนะอ่ะน้อยนะครับน้อยน้อยนะครับซื้อ อ่า ก็เจ้าเว่าพื้นผมในกลุ่มอาจารย์พูดว่างวดหน้าซื้ออะไรก็ได้แต่ต้องจ่ายงวดที่แล้วก่อนมานะเออ กับแมนครับของผมกะต้องจ่ายงวดที่แล้วก่อนเจ้ามือว่าเขาไม่ให้ผมเซ็นแบบเนี้ย <laughs> เหมือนหลายล้านนี่ได้ข่อย <laughs> โอ้ ไม่ได้เหมือนหน่อยได้ครับอาจารย์ก็เลยนะครับ อันที่ได้เขามาน่ะให้เขาขึ้นเหมือนแล้วเด้อ อ่าน้อยนะครับก็เราก็เอาพอประมาณนะครับเป็นแนวทางเนาะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกครับรูดหกครับหน่อยรูดหก หกสาม หกหนึ่ง หนึ่งสาม แล้วก็หกเจ็ดครับ อ่าฟังอีกครั้งหกสาม หกหนึ่ง หนึ่งสามแล้วก็หกเจ็ดเม็ดเดียวคือหกสามสามหกนั่นเองส่วนสามตัวมีหกสามหนึ่งกับหกสามเจ็ดเน้นไปที่รอบปกติเมื่อวานเข้าทั้งพิเศษปกติ วี ไอ พี เข้าหมดเลยเออเมื่อวานเข้าหมดเลยครับเออห้องเกือบตายครับ อ่ามื้อนี้เฮากับเบาๆเพราะว่าหมู่บ้านมันเข้ามาครับแต่ว่าลาวเราหกงวดติดแล้วนะครับลาวนะถ้าใครติดตามอยู่ลาวดิหกงวดติดแล้วก็จะให้ลาวด้วยส่วนน้อยนี่เพิ่งได้สองมือครับน้อยนะครับก้อนนั้นนี่เขาก็กินอยู่ทุกมือครับเออ นะครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บคลิปอีกก้อนเด้อเอาพี่น้องก็ สวัสดีครับวันนี้วัน วันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ พี่น้อง เอฟ ซี กลับมาคือเก่าครับงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้จ่ายงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะเออ นะครับเนาะโอ้ขอบคุณทุกกำลังใจครับ บอกอย่างแห้งมาได้ครับเขาด่านะครับเขาวางสิอาจารย์นอตตี้มันหลงเจ้าของบ่มันคือไลฟ์สดทุกมือแท้มันไลฟ์สดทั้งวันทั้งคืนบ่แมนนะครับอาจารย์ไลฟ์สดนี่อาจารย์เฮ็ดงานนะครับเพราะอาจารย์ก็เป็นยูทูบเบอร์เนาะเวลาไลฟ์สดมันก็ได้ค่าโฆษณาได้เงินนะครับก็เลยต้องไลฟ์ผมกับขี้ข้านเว้าคือกันแหละครับมือละสี่ชั่วโมงพุ่นนะครับเนาะ เออเมื่อยคือกันนี่แหละก็เจ้าเลยว่ามันเป็นบ้าหลงเจ้าของบ่คือไลฟ์คักแท้นะครับบ่แม่นเด้อเฮาเฮ็ดงานนะครับเนาะเฮามีหน้าที่ไลฟ์นะครับมันได้เงินเนาะนะครับเนาะแม่น ก็คือยังว่าล่ะคนบ่มักแม่นเว้าหยังไปเขาก็ด่าคือเก่านะครับเออด่าข่อยโลดอย่าให้เลขข่อยเข้า <laughs> เจอข่อยแท้ งวดนี้เจอแท้นะครับก็ อ่ะทีนี้หวยลาวเนาะโอ้ยเว้านะก็ลืม ผู้ใดอยากติดสติกเกอร์นะครับสามารถลงทะเบียนติดฟรีนะครับอยู่หน้าสำนักเด้อย่างไปมองประตูลงทะเบียนติดฟรีได้เลยนะครับเนาะสติกเกอร์ปูมีคาถาปูน้ำ ลาวนะครับรูดสอง สองเก้า สองสาม สามเก้า แล้วก็สองหก นะครับเม็ดเดียวก็คือสองเก้าเก้าสองนั่นเอง นะครับสามตัวมีสองเก้าสาม กับสองเก้าหก นี่ อ๋อท่านบ่ครับ สองเก้าหกได้หรือยัง โอ้จุดทูปไปสองเก้าสามด้วย สามตัวให้ไปแล้วนี่เมื่อกี้สองเก้าสามสองเก้าหก ท่านบ่เนาะครับ เดี๋ยวเน็ตกับบ่มา อ่ะทันอยู่เนาะครับเนาะสองเก้าสามสองเก้าหกสองเก้าสามสองเก้าหกเนาะ
สองเก้าสามสองเก้าหกโอเค
อ่ะต่อไปรัฐบาลไทยนะครับ นี่เด้อสองเก้าสามไผ่บ่ท่านก็ยังมาถ่ายรูปเบาที่หลังนะครับเนาะ อ่ะ อ้ายเหนื่อยเบาแห้งกับอะไรครับเลขบ่เข้านะครับไม่อยากเบาแห้งบันไดนะครับ แต่ว่าก็ ถือว่า ดีขึ้นกันนะครับมันหลุดมาสองงวดแล้วที่จริงงวดเมื่อกี้ว่าหลุดดอกผมผิดเองนะครับเนาะผมเสียใจแทน พี่แอร์เนาะลูกศิษย์ผมเล่าแลนงวดนี้ก็เป็นล้าน ตอนแรกผมเขียนในห้องเล่าอ่ะสาม แล้วผมก็มาเปลี่ยนหกเราก็เลยเหมือนเงินอีกเลยนะครับเนาะอ่าถ้าถ้าถ้าแลนสามเมื่อกี้มันจะเด้งบนล่าง อ่าสมมุติเขาลงทุนไปวิ่งบน หนึ่งพัน วิ่งล่าง หนึ่งพัน เขาเหมือนไป สองพัน มาบนล่างเราได้ เจ็ดพัน กำไรทั้ง ห้าพัน เราแลนล้านหนึ่งแม่นบ่ล่ะบนล่างอ่ะบนหนึ่งล่างหนึ่งก็เป็นสองเนาะได้มากกว่าเจ็ดล้านกำไรห้าล้านเหมือนครับแต่ว่าเราก็บ่ได้นะผมพลาดเองนะครับแต่ก็ว่าเป็นอย่างงวดนี้ ผมหูทางแล้วว่าเขาจะเอาจังไหนนะครับงวดนี้เนี่ยมวยไทยนี่ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับมั่นใจนะครับก็มั่นใจทุกงวดแหละ <laughs> นะครับ อ่างวดนี้เขาเรียกว่าผู้คัดคนคัดทั้งสำนักเลยรวมทั้งอาจารย์ก็ถือคัดออกคือกันงวดนี้เออบ่ถือคือกันนะครับ เอาแต่ว่ากับเลขหู้อยู่ว่าเลขจะออกหยังบัดนี้นะครับเนาะ อ่ะรัฐบาลไทยนะครับซื้ออะไรก็ได้นะครับต้องย้ำทุกครั้งนะครับเนาะเพราะว่าต้องพูดไว้นะครับว่าหวยเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะในการซื้อลอตเตอรี่นะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนโปรดใช้สติวิจารณญาณนะครับเนาะเงินอยู่ในกระเป๋าของเฮาเฮาก็ใส่สติเอาในการซื้อนะครับเนาะอ่าเฮาสีรวยก็คือถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะอ่า เอา ก็ไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนเด้อนะครับขันหูอาจารย์ก็จะซื้อเองนะครับเนาะก็หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี แปดนะครับแปดอีกแล้วนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปด แปดสอง แปดเก้า สองเก้า แล้วก็แปดหกครับ ใช่ใช่แปดสองแปดเก้าสองเก้าแล้วก็แปดหกสามตัวมีแปดสองเก้าแล้วก็แปดสองหก นะกลับหัวไปให้แล้วผมนะเม็ดเดียวคือแปดสองสองแปดนะครับตัวที่ชอบแล้วก็คิดว่า น่าจะใช่เลยก็คือว่าแปดสองกับแปดเก้าครับงวดนี้นะ เก้าเนี่ยถ้าย้อนกลับไปสิบเจ็ดมกราผมเป็นคนพูดเองว่าปีนี้เป็นปีงูใหญ่ก็คือปีของปู่เลขมงคลก็คือเลขเก้าเก้าจะมาทั้งปีเก้ามาสามงวดเลยพี่น้องนะครับคันเขาที่ซื้อแปดสองนี่ผมฝากตัวนึงไว้แปดสองตัวอย่าลืมแปดแปดนะครับเนาะเพราะว่างวดนี้สัญจรสงขลานะครับเป็นหวยสัญจรเลขน่าจะหามหรือเบิ้ลนะครับเราก็ต้องระวัง แปดแปดสองเนาะ ผมคิดว่าอยู่ในนี่แหละนะครับงวดนี้ก็คิด คิดว่าเขาต้องถึงเวลาเอาขึ้นแล้วล่ะนะครับ เพราะว่างวดนี้ผมไปบอกกูแล้วว่าคนที่จะเล่นน้ำนี่ก็คือคนที่ศรัทธาร้อยเปอร์เซ็นต์ซุ่มที่บ่เชื่อซุ่มที่ด่านี่มันออกไปหมดแล้วมันบ่ซื้อน้ำแน่นอนงวดนี้นะครับเพราะว่างวดเมื่อกี้เขาก็ทั้งด่าทั้งซื้อน้ำเด้ งวดนี้เขาจะบ่ซื้อแล้วก็สิเหลือแต่เฮาคล้ายๆงวดตอนศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์หลุดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์หลุดก็คือหนึ่งพฤศจิกาผมถือด่าว่าเป็นหมาคือกันงวดนะ งวดสิบหกพฤศจิกาครับว่าขั้นเลยเขาครับแต่หนึ่งธันวาผมจำได้เลยว่าล่างออกเก้าหนึ่ง ผมให้ตัวนี้เม็ดเดียวเลยนะครับเก้าหนึ่งผมถึงลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบแล้วบนออกเก้าเจ็ดงวดนั้นเด้งบนเด้งล่างนะครับอ่าข้างใต้ ใต้สะพานนะเขาไม่ต้องบอกว่าถึงหลายล้านบ่นะครับเนาะอ่าแล้วก็มาถือติดต่อมาเลยห้าสี่สี่บ่เจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็มาเก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเก้านี่คนได้เยอะนะครับเพราะคลิปนั้นใน TikTok คนดูหกเจ็ดล้านนะครับผมไปว่าว่าเก้าเจ็ดเก้าเด้อนะครับอ่าเพราะเป็นเลขของปูนะครับคนก็เลยคิดว่าผมให้สามตัวเขาก็เลยไปซื้อเก้าเจ็ดเก้านะครับที่จริงผมว่าจะว่าเก้าเจ็ดแหละมันมันออกแถมมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ แล้วก็ อ่าเพจจริงนะครับไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปหานะครับเนาะตอนนี้ทุกท่านเห็นอยู่ก็อาจจะเป็นของปลอมนะที่ดูอยู่นะครับอยู่ในกลุ่มตอนนี้ก็อาจจะเป็นกลุ่มปลอมอย่าเข้ากลุ่มแท้ย่างเข้าไปเขาน้ำนองในห้องกระจกนะครับอ่า จังสิบ่ได้ถือตัวนะครับเนาะอาจารย์ตัวจริงว่ามีเวลาทักหาไผเด้ออย่าไปเชื่อมันนะครับเนาะถ้าทักไปนี่ปลอมครับ แต่เมียทักมายังไม่ได้ตอบเขาเลยบล็อกเฟซอยู่นี่นะครับเนาะเขาบ่มีเวลาไปทักหาไผเด้อนะครับเนาะ อ่ะสำหรับเสื้อเขียวก็มาแล้วนะครับเนาะอยู่ในสำนักล้นทีบเลยแบบที่นี่นะครับเนาะกำไรก็มาหมดแล้วเหรียญก็มาหมดแล้วนะครับใครอยากได้อะไรก็อยู่ในห้องกระจกส่วนการขอพรก็เหมือนเดิมนะครับเนาะปู่องค์ดำไปบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอเอาพรนะครับเนาะกะมื้อวานผมก็นอนน้ำปูแล้วกะเรียกพลังกลับมานะครับมื้อแลงก็สิมาสวดมนต์ให้ปู่นะครับก็สิเอิ้นขวัญเจ้าของกลับมาพอขวัญผมไปสองงวดแล้วนะครับเนาะก็ย้อนงวดเมื่อกี้นี่ผมพยายามที่จะลดคำเบ้าผมลงเพราะว่า ผมบอกไปเขาก็หาว่าผมขี่คุยขี่โม้ผมก็เลยพยายามสอบคำเบ้าผมลงให้มันดูนุ่มนวลขึ้นแต่ว่ากะสร้างมันเถอะเว้าไปตามสไตล์เขานี่แหละนะครับเลขมันยังสีเข่าแล้วก็งวดเมื่อกี้ผมปล่อยเลขซ่าพ่อ ผมบัดที่นี่ปกติผมออกปั๊บผมต้องปล่อยเลยต้องออกปุ๊บปล่อยเลยมันยังสีแมนงวดนี้ก็ปล่อยไปแล้วนะครับเนาะส่วนเลขธูปเนาะ สำหรับคนที่มาผมจะยังไม่พูดถึงในไลฟ์นะครับเดี๋ยวผมเขียนให้แล้วก็เบิ้งเอานะครับคนที่มาแล้วก็เบิ้งเอาเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการตอบแทน พี่น้องที่ แต่ว่าเขาจะบ่ถ่ายลงโซเชียลบ่บ่ถึงเลยนะครับเนาะตอบแทนพี่น้องที่มาให้กำลังใจนะครับผู้ลังคนมาแต่ชุมพรเนี่ยไกลเนี่ยนะครับ เออมีแต่คนมาไกลๆเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันเหมือนนะครับ เป็นยังไงแน่นอสำบายดีบ่นอตอนเขาถามกันนะครับเหมือนหลายบ่พี่น้องวันนี้ เออ เอาเอาอันถามอันนึงเนี่ยงวดเก้าเจ็ดมีไผถึงน้ำผมเนี่ย โอ้นะครับยกเครื่องหนึ่งเนี่ย <coughs> ถึงสามตัว โอ้น่ะเพิ่นถึงสามตัวเห็นบ่เพิ่นเห็นคลิปใน TikTok แท้นะครับเนาะเก้าเจ็ดเก้าเนี่ยนะครับแต่ว่าขึ้นเขาเหมือนแล้วเนาะสองงวดเนี่ย <laughs> เหลืออยู่เนาะครับเนาะ กะผมก็ขอพรปู่ทุกคำทุกคืนว่าผมอยากให้คนยังเสียถือคนที่จะถือเลขว่าถือเขาก็ยังว่าไหวเล่ายุ่นไหมก็อยากให้คนยังสี่ถือซุ้มที่ว่าถือละดา กับว่าอยากให้มันถือเด้เพราะว่าจะเสียมันถือไปเห็นอย่างมันว่าได้มีประโยชน์อย่างนะครับเนาะก็อยากให้เฮาหลายๆก็คือว่างวดนี้ได้ครับหนึ่งมีนานะครับเนาะอ่ะผมว่า ผมรู้มาเอาถามว่ามาสมควรเศร้าได้หรอเฮานะเออมันจะสามงวดแล้วแต่ต้องมาครับอ่ะ ครับบ่มาว่าเห็นกันผมก็เห็นผมคือกันละบัดนี้นะครับมาครับแปดนี่ละบ่แปดสองกับแปดเก้าที่มักถ้าแปดหกมันจะดังนะครับอ่า คือตัวเด่นเรามีแปดสอง แปดเก้า สองเก้าแล้วก็แปดหก สองเก้านี่แถมมาซื่อๆ แต่ตัวเด่นจริงๆก็คือแปดสอง แปดเก้า แปดหก สามตัวที่เด่นนะครับอ่าส่วนเลขสามตัวมีแปดสองเก้า แปดสองหกอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้เขียนลงก็คือแปดหกเก้านะครับที่ผมไม่ได้เขียนลง อ่าถ้าในชุดเต็มมันจะมีแปดห้ากับแปดสามด้วยแต่มันจะเยอะไปนะครับเนาะเพื่อไผมากนะอันนี้ว่าไว้ซื่อๆนะครับเนาะ อ่ะ ฝากไอแพดนะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปู่เนาะครับบัดที่นี่ มีบ่มีไผถามอย่างเนาะครับมันจะคำทางเนาะ อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนคราชพระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิกายะ วาจาจิตตังอหังวันทาอนันตนคราชพระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทาอนันตนคราชพระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภปิโยนาคะ ขันธวริตัง บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่ขอออกพรปูเอ้ยหนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอเลขเอามีแปดแปดสองแปดเก้าสองเก้าแล้วก็แปดหกแปดสองแปดเก้าสองเก้าแล้วก็แปดหก ตามตัวนี้แปดสองเก้ากับแปดสองหกเม็ดเดียวแปดสองสองแปดเด้อปูเด้อไอ้คนซาอีกครั้งใหญ่ๆขามกาแล็กซี่ เนาะ ต้องเว้าด้วยความฮึกเหิมพี่น้องเอ้ยนะครับเวลาเลขเขาก็ให้อาจารย์คุยให้อาจารย์โม่เนี่ยนะยะธิดาอะไรขี้คุยเกินเนี่ยแหละนะครับมักกะเบิงบ่มักก็เป็นหยังเวลาเลขเขาก็คุยแหละเนาะนี่ย้ำเลขว่าเขาข่อยคุยบ่ได้เห็นมาเนี่ยอืม ว่าสิไปกาชาติสารคามก็ยังบ่คันกล้าไปอยู่นี่ครับ <laughs> ย่านเขาด่านะครับแต่งวดก่อนจอดรถใส่ ซื้อคือเก่าติอ๋อนี่แหละเนี่ยคนจริงเฮามาเนี่ยคนจริงอยู่ผู้ลังคนเนี่ย เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้เพราะเสื้อว่านั่งนี่เนี่ยคันถือเลขน้ำเขาจะงวดจะมีเนี่ย อาจารย์ก็ให้เขาอยู่เด้บ่แม่นบ่เขาเด้เข้าหลายก็หลุดเด้นะครับ อ้าวงวดเก้าเจ็ดเก้าเขาถือสามตัวทื่อๆนะกูว่าซื้อเสื้อว่างวดนั่น หรือว่ากูว่ากลับเนี่ยหรือว่างวดเก้าหนึ่งที่เขาได้กันหลายๆล้านนะกูก็ว่าเอาอีกนะครับงวดนั้น โอ้เขาขายเครื่องนะออกซ้ำตีงวดนี้ขนาดเขาขายเครื่องมาไหนก็คุ้มซื้ออยู่เนี่ยบ่ถือซ้ำ งวดแปดที่กันดังๆอ่ะเขาว่าโอ้ยจ่ายเครื่องได้ซื้อคือเก่าป่ะนะ แต่ว่าแปดนะมันก็แปลกได้มันบ่มีเลยนะครับสามตัวหน้าสามตัวหลังก็บ่มีแปดนะครับเนาะมันก็แปลกดีอยู่ นะครับแต่ว่าคันผู้ใดมาท่านช่วงแปดงวดติดนะน่าจะรวยเลยเพราะช่วงแปดงวดติดก็มีคนถึงรางวัลที่หนึ่งไปหลายคนนะครับเนาะ ช่วงนั้นนะแห้งมาหลุดงวดที่เก้าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ละนะครับเนาะแต่งวดนี้แปดก็ห้าแสนเปอร์เซ็นต์นะครับบวาล้านเด้อนะครับเนาะเออจือแล้วนะงวดล้านคนดาพอดาแม่เต็มอยู่แปดพ่อของบ่เห็นว่าศูนย์พ่อของอาจารย์นอตตี้หัวขี่เต็มอยู่งวดนี้ โอ้ยแต่ว่ากระดังไม่ได้ย้อนแปดอาจารย์นอตตี้แปดอยู่ไหนเห็นไหมนะครับแปดสีมางวดนี้ละเด้ออ่าคนถามมาแปดอยู่ใส่หนึ่งมีหน้าละแปดสีมานะครับเนาะเออ บ่มากับควรพักนะครับอาจารย์น็อตนะแต่มาครับมานะครับสำหรับอาจารย์มามาเนี่ยครับเออเอาเดี๋ยวจะพาไหวปูมีไผถามอย่างอีกบ่ครับ นะครับพอไหวปูเสร็จเดี๋ยวพอหัวเสร็จแล้วเขาก็จัง วนมาแล้วก็มาตั้งแถวถ่ายรูปเนาะจะได้ถ่ายกันทุกคนนะครับเนาะ โอ้มามาเข้ามาเลยครับเข้ามาเอา อ่า เอาผัวโทษน้ำเลยตี หรือว่าลูกโทษน้ำไปอีกแล้วแม่กูเลขว่าถือก็เลย เอา
มาถึงน้ำหมูจ้าเสียอาจารย์
นะมะสุมาจิ
ดวงอีหยังมาช่วยเด็ก
นะมะสุมา เอาถึงวันนี้แหละเด้อนะมะสุมาจิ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 เด้อสาธุเด้อครับเด้อ
ครับเด้อจ้าบัดนี้
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
กลับแล้วค่ะ
อ่ะเอาสิเดี๋ยวขอสวดก่อน อ่ะ พนมมือขึ้นเลยเดี๋ยวมันสิบ่ได้เต็มครับ พอผู้ลังคนผมพาเฮ็ดกับเบิงผ่านโทรศัพท์เอาโทรศัพท์จี้หัวโยงสินะครับเวลาผมไลฟ์สดกันเลยนะครับอ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจในระหว่างที่อาจารย์อัญเชิญในไม่ได้รับตาแล้วก็ขอพรไปนำ อ่ะพร้อมเนาะ ปริตวานะเมตังสะเมตาภะทันตาอวิคิตจิตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเบคิลิสิขะลตเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนะคาเนเคหะวัตุมีเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยคะคันธปนาคาติทันตาสนิเกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโรยมทันตาธัมมัสสวนากาโรยมทันตาธัมมัสสวนากาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเทเมนโตทิปะจุขุงวิโสดายะ เมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธวิตัง นะมะสุอิมาจินะมะสุอิมาจิ นะมะสุอิมาจิ เอามาที่นี่ยืนขึ้นครับ เนี่ยสวดแบบเร็วเลยได้ข่อยบัดนี้ <laughs> พี่น้องเพิ่นเฝ้านะเอ้า เคาะแล้วก็ย่างออกไปได้เลยนะครับเด้อแล้วก็ให้จะถ่ายรูปก็จังวนมาได้กันบ่เฝ้านะครับผู้ใดเฝ้าก็เซลฟี่เอานะครับเนาะ ค่อยๆลุกเด้อปวดขาเด้อ นะมะสุยิมาจิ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 ยืนก็ได้เด้อหาปวดขาครับนะมะสุยิมาจิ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 เอาคืนเนาะแม่เฮามาเนี่ย นะมะสุยิมาจิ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 เด้อไปมีกระเป๋าก็ขึ้นมาเคาะได้นะครับเด้อ เอาเคาะแล้วเคาะอีก
อีกแล้ว
นะมะสุมาจินะมะสุมาจิเด้อ
ดีใจได้
นะมะสุมาจินะมะสุมาจิเฮงๆรวยๆเนาะนะครับเนาะโอ้ได้เขียวน้ำนะมะสุมาจิเด้อเก็บใบดีๆนะครับเด้อห้อยติดโตไว้เลย นะครับเมื่อนั้นพี่ใส่เสื้อแดงมาแม่นตินะมะสุมาจิเพชรบูรณ์บ่เฮ้อ
อาจารย์
นะมะสุมาจิเนาะมาถึงเลขกับมาคือเก่านะมะสุมาจินะมะ บ่ถึงเลขเพิ่นกับมาคือเก่าเห็นบ่นี่เมื่อเพิ่นเอามะขามหวานมาฝากอยู่
อาจารย์ขอถ่ายรูปจักหน่อย
โอ้ได้ครับได้ครับแม่
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับนะมาสุมาจิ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 โอ้พ่อบูชาปูความบ่ ทำบุญบ่พ่อนี่ โอ้อนุโมทนาบุญน้ำนะครับเด้อถึงเลขมาเนาะ
ถืออยู่ครับ
โอ้ดวงดีแท้
ถือสี่ร้อย
ถึงสี่ร้อยโอ้นะมาสุมาจิอาจารย์มันเหมือนสี่พันเหมือน มันสี่พันได้สี่หมื่น
เป็นผู้เขียนในเพื่อนซื้อเลย
มามาโอ้ อนุโมทนาบุญน้ำนะแม่เด้อวันนี้บ่อันเนาะแม่เนาะ เออนี่ล่ะเนี่ยให้ซื้อๆน้ำแม่เราเด้อละบ้าน สาธุเด้อนะครับเนาะนะครับ โอ้ ติ๊กต็อกมาขอบคุณนะครับ สาธุนะครับเนาะ
อาจารย์
นะมาสุมาจิอ๋อ นะมาสุมาจิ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 เงินล้านเด้อนะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมาสุมาจิ นะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมาสุมาจินะฮะมันมาน้องวันนี้ครับมันใจมันใจนะมาสุมาจิ นะมาสุมาจิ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  นะมาสุมาจินะมาสุมาจิรวยๆครับพี่นะมาสุมาจิขอบคุณครับโอ้ขอนแก่นเหมือนดินะมาสุมาจิขอบคุณหลายๆครับ
แม่ว่าหลานมาทีมงานมา
แม่บิวตัวนี้นะมาสุมาจินะ นะมาสุมาจิ นะมาสุมาจิโอ้ขนขึ้นลูกบัดนะมาสุมาจิ ขอให้หมู่คนลูกเองเอา
ลอตเตอรี่
โอ้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะ ถือห้าน้อยก่อนเท่ามือแรง นะมาสุมาจิ นะมาสุมาจิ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  นะมาสุมาจิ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 นะ นะมาสุมาจิ นะมาสุมาจิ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 สาธุเด้อพี่เด้อ
โอ้ขนลุก
นะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมาสุมาจิโอ้บูชาปูบ่มือนี่ อ่ะเดี๋ยวนี้ปูเทม นะมาสุมาจิเอาคืนนะเฮาเด้องวดนี้
จ้า
โอ้
ไปสองงวดแล้ว
<laughs> อาจารย์คือกันนะมา ครับเด้อสาธุเด้อ นะมาสุมาจิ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 เด้ออ่าใส่เงินล้านนะมาสุมาจิโอ้อ่ะจุดตัวใดก็ให้ถือเด้อพอเด้อนะมาสุมาจิ สาธุเด้อครับเด้อ นะมาสุมาจินะมาสุมาจิ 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 เอาเลขทูบเนาะเออเออเนาะเก้อเก้อเอาไอแพดมาเขียนให้เพื่อน เขา สาธุนะครับเด้อโอ้เสือป่ะอ่ารับทรัพย์เนาะไอแพดเด้ ไอแพดมา เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเด้อผมว่าอยู่ค้นถ่ายยัง
เลขทูปเลขทูป
อ่ะเดี๋ยวนะผมเคาะเคาะเหมือนก่อนเนาะ อ่ะ นะมาสุมาจินะมาโอ้บูชาเหรียญพร้อมบ่พี่ นะมาสุมาจินี่ตัวที่เป็นตัวที่ปอด ไปถึงสามตัวนะพี่เด้อ วันนั้นถึงหลายบ่ นะมาสุมาโอ้
หกหลัก
หกหลักมาโอ้ นะครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อโอ้
เลขทูปในเบื้องนี้ครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เขียนเลย เดี๋ยวนะครับนะ เป็นหนักบักคัน <laughs> ถือไมค์คู่
อาจารย์เป็นผู้ใดผู้เห็น